สวัสดีครับผม นะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าครับผม นี่ฮะ พาทางท่านผู้ชมมา อ่า ทักทายน้องเปาเปาครับนี่ครับ เนี่ยมาทักทายน้องเปาเปาดูดูดูครับ อันนี้เราจะพามาดูน้องเปาเปาครับ นี่ฮะ ว่าเขาจะมี นี่ฮะปฏิกิริยายังไงกับคุณพ่อครับ นี่ ดูครับ ยังจำคุณพ่อได้ไหมครับ นี่ฮะ หลังๆวันนี้น้องเปาเปานอนอยู่นาครับผมนี่ฮะนอนอยู่นาได้ประมาณ หลายเดือนแล้วครับ นอนอยู่นาหลายเดือนแล้ว โอ้ย ดูครับ น้องหันดากให้ครับผม นี่ทักทายท่านผู้ชมหน่อยเร็ว น้องเปาเปาทักทายท่านผู้ชมหน่อยเร็วค่ะ นี่น้องเปาเปาทักทายท่านผู้ชม มอมแมมนิดหนึ่งครับผมนี่ฮะ เพราะว่าเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ นี่ฮะ ช่วงนี้ผมเองอ่า ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ทางท่านผู้ชมได้ดูเท่าไหร่ครับผม โอ้โอ้โอ้ดูจับหัวคุณพ่อ ทักทาย เอฟ ซี ครับนี่นี่ดูปากดูปากโอ้ยน้องจะกินโทรศัพท์ครับน้องจะกินโทรศัพท์ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่ฮะ รอบที่แล้วน้องเปาเปาก็นี่ฮะ คุณพ่อทำโทรศัพท์ตกครับ พอตกน้องก็สงสัยครับว่าเป็นอะไรฮะก็เลยหยิบออกมากัดครับ พังไปหนึ่งเครื่องครับผมสำหรับ iPhone นี่ฮะก็เลยได้เครื่องใหม่ฮะ ดูเขาจะกัดมือพ่อไม่เอาไม่เอาครับครับเดี๋ยวกำลังกำลังจะไป อ่าอ่ากัดมือพ่อเอาอยากหิวนมเหรอครับดูดูเขากัดมือพ่อครับ ก็รู้สึกเสียวๆนิดหนึ่งครับผม อุ้ยดูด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 โอ้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอะไรมาให้กินนะครับผม อืมเดี๋ยวจะเอาอะไรมาให้กินกำลังจะไปตัดหญ้าให้กินอยู่ครับโอ้โห เอาจุ๊บคุณพ่อด้วยจุ๊บคุณพ่อด้วย อืม เป็นบรรยากาศช่วงเช้าครับผมนี่ฮะ วันนี้เอ่อ ผมเองก็มาใน ชุดนอนครับนี่ฮะ อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ครับ น้องเปาเปามีเพื่อนสมาชิกอยู่ สามสี่เชือกครับผมสำหรับ ช่วงนี้ครับนะฮะ ตอนตอนเย็นน้องเปาเปาก็จะกลับมานอนที่ทุ่งนาครับพอ ตอนกลางวันฮะ สักพักครับผมเดี๋ยวสักพักน้องเปาเปาก็จะเดินไปวัดนี่ฮะ ก็จะมีเพื่อนช้างด้วยกันอยู่ที่วัดประมาณสามสี่เชือกครับนี่ครับ มีเพื่อนสมาชิก มีเพื่อนๆครับผมอยู่ที่วัดประมาณสามสี่เชือกครับนี่ฮะ วันนี้พามา ทักทายน้องเปาเปาครับผมนี่ฮะ นี่ น้องเปาเปาเกิด เอ๊ะอายุกี่ขวบแล้วครับอายุกี่ขวบแล้วครับอายุ เดี๋ยวนะฮะน้องเปาเปาเกิดวันที่ยี่สิบเก้าตุลาครับผมหกศูนย์ฮะ อันนี้หกสี่ใช่ไหมฮะ หกสี่ มิถุนา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาครับผม อันนี้ก็ประมาณสามปีกว่าครับผมสามปีกว่าๆแล้ว สามปีกับอีกแปดเดือนครับผมนี่ฮะ สามปีจะเข้าสี่ปีครับผมก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับนี่ฮะ อันนี้มาหาพ่อแล้ว มาหาพ่อเร็วมาหาพ่อเร็ว นี่ฮะ พอดีเรากำลังไปตัดหญ้าอยู่ครับผม นี่ฮะกำลังไปตัดหญ้าอยู่ กำลังตัดหญ้าอยู่ เดี๋ยว ก็ต้อง ขอโทษไปทางท่านผู้ชมด้วยนะครับผมที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ทางท่านผู้ชมได้ดูครับนี่ฮะ นี่ น้องกระเป๋า ส่วนเรื่องอาหารการกินนี่ก็เยอะอยู่ครับผมเยอะมากเลยฮะ อาหารการกินนี่ก็ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นนี่ฮะจะเป็นทุ่งหญ้าครับผม นี่ฮะจะเป็นทุ่งหญ้าครับที่เราปลูกไว้ให้ ให้ วัวครับผมอันนี้คือปลูกไว้ให้วัวแล้วก็ ให้ช้างกินด้วยครับผมนี่ฮะ ช้างกินด้วย ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดู ในส่วนของ หญ้าที่เราปลูกให้น้องเปาแล้วก็ อ่า ช้างครับผม ช้างที่มาใหม่อีกสองเชือกครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูหญ้าที่เราปลูก ก็จะพยายามบอกทาง เอฟ ซี ว่านี่ฮะเรื่องอาหารการกินก็เยอะมากแล้วครับผมสำหรับหญ้าครับผม นี่ฮะสำหรับหญ้า แต่ก็ นี่ฮะ ช่วงนี้กล้วยกล้วยเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมาส่งเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าอยู่ไกลฮะกล้วย ก็อยากจะให้น้องเปาได้กินเป็นอาหารเสริมครับพวก กล้วยอะไรพวกนี้นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับผมนี่ฮะ น้องเปาเปาก่อน เปาเปาครับ นี่ครับหญ้าที่เราปลูกครับนี่ฮะ หญ้าที่ปลูกให้น้องเยอะมากเลยครับผม นั่นจะเป็นพันธุ์อะไรนะครับพันธุ์ลูซี่เหรอฮะนี่หญ้า น้องเปา เช้านี้มาในชุดนอนครับผมเพราะว่า ตื่นมาก็อยากจะมาเยี่ยมน้องเปาเปาครับ ดูดูดูฮะหันตูดให้คุณพ่อหันตูดให้คุณพ่อ หางนี่ก็หนามากเลยครับน้องเปาเปา หนามาก เดี๋ยวนะครับเราแป๊บหนึ่งกำลังไปตัดหญ้าอยู่ครับนี่กำลังไปตัดหญ้าอยู่ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะให้ทางท่านผู้ชมได้ดูน้องเปาเปาแบบชัดๆนะฮะเต็มๆนะฮะเปาเปาครับเห็นไหมเปาเปาครับมานี่แล้ว นี่ฮะเป็นยังไงบ้างครับผมอ้วนท้วนขึ้นบ้างไหมครับผม ดูดูกอดคุณพ่อครับกอดคุณพ่อกอดคุณพ่ออืม จูบคุณพ่อจูบคุณพ่อ อืม จูบคุณพ่อจูบคุณพ่อ จูบคุณพ่อนี่ครับผม นี่ฮะ นั่นฮะส่วนตรงนู้นก็จะเป็นหญ้าครับผมที่เราปลูกไว้ให้น้องช้างแล้วก็น้องเปาครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ ปลูกให้พี่ช้างแล้วก็น้องเปาครับนู่น ริมคลองครับผมไม่แน่ใจว่า นี่ฮะไม่แน่ใจว่าทางท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับนู่นหญ้าเราปลูกให้น้องเปา นี่ฮะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะพาน้องเปาอาบน้ำ สักพักเราจะพาน้องเปาอาบน้ำ โอ้น้องเปาร้องจะได้กินหญ้าแล้ว ไปเร็วเร็วเร็ว